สวัสดีค่ะสเปียกรบเนียเนอะวันนี้น้องปีจะพามาพูดภาษาไทยก่อน แล้วมาพูดภาษาเขมรสุรินทร์ตามหลังนะคะ ในในน้องปีนึงนำมายายภาษาไทยมุนก็มายายภาษาเขมรซาเรนตามกรอยเนอะมาพูดด้วยกันเลยค่ะ โมยายจุมเนียเลยจ้า วันนี้น้องปีพากินมะม่วงนะคะ ภาษาไทย ภาษาเขมรสุรินทร์ในในน้องปีนำหบสวายนะจ้า ภาษาไทยลูกมะม่วงนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์แพลสวายนะจ้าแพลสวายนะจ้า ภาษาไทยมีดนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์กะเม็ดนะจ้า ภาษาไทยน้ำพริกนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์โบนเตงนะจ้า ภาษาไทยปอกเปลือกแล้วนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เบาะสมอให้นะจ้า มากินด้วยกันนะคะ ภาษาไทย ภาษาเขมรสุรินทร์โมโฮบจุกเนียนจ้า คิดถึงตอนเด็กนะคะ เวลาฝนตกนะคะ จะไปวิ่งอยู่ใต้ต้นมัน ต้นมะม่วง เพื่อจะไปเก็บลูกมะม่วงนะคะ ลมพัด ลูกตาลกินไหม
เอ็น
อืมมาลองค่ะ อร่อย
เปียก
ภาษาไทยเปรี้ยวมาก ภาษาเขมรสุรินทร์จูจะนับเลยนะจ๊ะ ภาษาไทยเปรี้ยวแต่อร่อยนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์จูแต่จะนันนะจ๊ะ ภาษาไทยเวลาเรียกเพื่อนมากิน หรือเรียกคนอื่นมากินก็จะบอกว่า มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ ถ้าภาษาเขมรสุรินทร์ โมโฮบสวายจุมคเนียนะจ้า โมโฮบสวายจุมคเนียนะจ้า ภาษาไทยเขาเรียกว่ามะม่วงนะคะทุกคน ภาษาเขมรสุรินทร์สวายนะจ้า สวายนะคะ อร่อยมากค่ะ ภาษาไทยอร่อยมาก ภาษาเขมรสุรินทร์จรัญจนะ อืม ภาษาไทยเขาเรียกว่าผ่ามะม่วงนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ เจ็ดสวายนะจ้า เจ็ดสวายนะจ้า ภาษาไทยมีดนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ กำเม็ดนะจ้า กำเม็ดนะจ้า ภาษาไทย มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์โมโฮบสวายจุมคเนียนะจ้า โมโฮบสวายจุมคเนียนะจ้า ภาษาไทยเผ็ดก็อร่อยนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ฮอนก็จะนันนะจ้า กินอีกหนึ่งคำนะคะ อิ่มแล้วนะคะ โฮปติดมาคำนะจ้า จะแอดให้นะจ้า ภาษาไทยนะคะ ปากแดงมาก ภาษาเขมรสุรินทร์เมดกระหอมจะนับเลยนะจ๊ะ ภาษาไทยดื่มน้ำนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เพาะตึนะจ๊ะ ภาษาไทยดื่มน้ำหมดแล้วนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เพาะตึออยนะจ้า ภาษาไทยน้องปีอิ่มแล้วนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เนียงปีจะแอดให้นะจ้า อย่าลืมนะคะ ถ้ามาดูคลิปน้องปีโคตรจะรวย ถ้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์น้องปีด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ เดี๋ยวน้องปีขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เนียงปีสมตสันนะจ้า ภาษาไทยน้องปีขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เนียงปีสมตสันนะจ้า บ๊ายบาย